เรียกได้ว่างานนี้นะคะทำเอาแฟนนางงามทั่วโลกเนี่ยต่างก็จับตามองกันอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe ปี 2024 ในปีนี้นะคะที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 73 แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจัดขึ้นณประเทศเม็กซิโกนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมคะที่ต้องบอกได้เลยนะคะว่าเหล่านางงามจากทั่วโลกเนี่ยก็ได้มีการเดินทางไปเก็บตัวค่ะที่เม็กซิโกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะก็ต้องบอกได้เลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยโอ้โหส่งตัวแทนมาอย่างสวยสดงดงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำเอาหลายต่อหลายประเทศนะคะได้มีการเปิดโพล Miss Universe ปี 2024 นี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะว่างานนี้เนี่ยใครนะคะจะสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Universe ปี 2024 นี้ไปครองละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมคะงานนี้เนี่ยนะคะก็มีฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะคุณผู้ชมได้มีการเปิดผลโพลค่ะที่งานนี้นะคะคุณผู้ชมผลโพลในครั้งนี้เนี่ยนะคะทางด้านของ Miss Universe เมียนมาเนี่ยได้เป็นอันดับ1เลยก็ว่าได้แล้วค่ะส่วนอันดับที่2นะคะก็เป็น Miss Universe Cambodia แหละค่ะคุณผู้ชมส่วนอันดับที่3นั้นนะคะนั่นก็คือ Miss Universe Indonesia นั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะทางด้านของฝั่งเอเชียของเราค่ะมีการเข้ารอบหมดเลยค่ะคุณผู้ชมยกเว้นนะคะทางด้านของฝั่งสาวโอปอตัวแทนจากประเทศไทยของเรานี้เองค่ะคุณผู้ชมคะก็ไม่รู้นะคะว่างานนี้เนี่ยทางประเทศเพื่อนบ้านของเราเขาเคืองอะไรเราหรือเปล่าค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะได้เห็นกระแสดราม่าออกมาต่างๆมากมายเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับการประกวดเวทีนางงามนะคะอย่างก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเวทีการประกวด Miss Grand International นะคะที่ได้มีดราม่านะคะกับประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของ Miss Grand International นะคะได้มีการปลดประเทศเจ้าภาพอย่างประเทศกัมพูชานะคะเนื่องจากไม่สามารถทำตามข้อกำหนดที่ตกลงเอาไว้นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะส่วนดราม่าต่อมานะคะนั่นก็คือดราม่าของฝั่ง Miss Grand เมียนมานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะที่เจ้าตัวเนี่ยนะคะได้มีการขอคืนตำแหน่งค่ะแล้วพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของ Miss Grand International เนี่ยก็ได้มีการปลดตำแหน่งรองอันดับ2 Miss Grand International ของ Miss Grand เมียนมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะก็ต้องบอกได้เลยว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมบางก็บอกนะคะว่าสภาพเมียนมาค่ะ Miss Grand มหาชัยกราฟิกบ่งบอกคุณภาพค่ะไม่มีทางที่อาเซียนจะเข้า 5 ได้ยกแผงปกติก็คนเดียวหรือไม่เข้าเลยบางก็บอกนะคะว่าเมียนมาอีกแล้วเหรอคะไทยแลนด์ไม่ธรรมดาได้ไปรอดจับมือแล้วส่วนในรูปตกใจหมดอย่าให้เหมือนมิสแกรนด์นะผีเม็กซิโกของแรงกว่าโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าต้องรอลุ้นรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe ปี 2024 นี้เองล่ะค่ะ